ตกคานยังเลยนี่
สวัสดีครับ
ตกตกมาไฟนี่
คลิปนี้จะพาชม
ตกคานยังเลยนี่เออ ตกไปทั้งเลยตกคานยังไงมีสักคานยัง
บานพี่น้อง นี่แหละทรงบานก็ได้ แล้วก็ งานฟ้า รับงานฟ้าแล้วก็
มีคานยังนี้เลยตรงนี้เลย
ไฟ ราคาก็ บ้านบานบ้านนอกเขาเลยพี่น้อง จะพาเบิ่งงานฟ้า ในตัวบานได้พี่น้อง
ยิงนิ้วกลางนะยิงนิ้วกลางนี่เขายิงสักคานยัง เริ่มยิงสักคานกลาง
อันนี้ลุ่มฟ้าพี่น้องเห็นลุ่มฟ้าจะพาไปเบิ่งตัวเหลว
อืม
ง่อยเว้ายอแล้วเนาะเอา
มึงบอกบ่สู้เฮ็ดเป็นเสาโลน
เออ
รอตั้งตั้งตั้งปูนก็มีเหรอ
พี่น้องจะพาไปเบิ่งใน ในครัวกันพี่น้องไปเนี่ยเอ้า ไปเบิ่งฝาในครัวกันพี่น้อง นี่แหละ สางสางข้างนอกแล้วพี่น้องเห็ด ฝา พี่น้องนะ ราคาบานๆพี่น้อง เห็ดไฟครับพร้อมแล้วก็ เห็ดฟ้าพร้อมพี่น้อง นี่แหละ เห็ด ระบบไฟ แล้วก็เห็ดฟ้าพร้อมพี่น้องราคากับบานๆนี่เลยพี่น้อง กับบทบทถึงมื่นนะพี่น้องสุดอันนี้ สุดสุดครัวห้องครัวนี่ก็ อันนี้ก็สี่เมตรไม่หมดพี่น้องนะ สี่เมตรก็กว้างประมาณสิบเมตรนี่นะพี่น้องเจ้าของบ้านเขาบอกอยู่พี่น้องไม่ได้ทำ แต่ว่าก็กว้างเติบอยู่น้องสุดครัวก็ได้ สุดครัวพี่น้องนั่น แล้วก็มีฟ้าห้องน้ำนะพี่น้องนะ ไฟห้องน้ำ นั่นแหละ ห้องน้ำเป็นอะไรแล้วพี่น้อง รีวิวพี่น้องเบิ่งก่อน นั่นแหละ นั่นแหละมีสองห้องพี่น้อง ราคาบ้านๆพี่น้อง เบิ่งเอาพี่น้อง ราคาหลักพันแต่ งานนะ หลักหมื่นอยู่ดอกพี่น้อง พี่น้องเบิ่ง จะเป็นทาสีขาวพี่น้อง พาชมห้องนอนพี่น้องบ่นะ ห้องนอนจะเป็นฟ้าลุ่มพี่น้อง ไฟกลม เขาต้องการใช้ไฟกลมพี่น้อง ก็ทั้งเทิงก็ติดบัว บัวบน แล้วก็คิ้วครอบ คิ้วครอบลุ่มพี่น้อง ลุ่มฟ้า ก็ราคา หลักพันเหมือนกันพี่น้องบ่แพงพี่น้อง ราคาหลักพันเลยนะพี่น้อง พันกลางๆนะพี่น้องพันกลางๆเทิงเฮ็ด ฟ้าทาสี เสื้อไฟก็พร้อมพี่น้องเดินไฟก็พร้อมพี่น้อง เดินไฟ เดินไฟก็พร้อมพี่น้อง ราคาบานๆพี่น้อง นั่นแหละ ทุกห้องจะมีลุ่มฟ้าหมดพี่น้องมีสามห้องนอนพี่น้อง นี่แหละ ห้องก็นี่แหละพี่น้องกว้างพอสมควรนี่พี่น้อง สี่เมตรมณฑลเลยพี่น้อง สี่เมตรคูณสี่นะพี่น้องห้อง มึงว่าพี่น้อง ก็เป็นสีขาวเบิดพี่น้องเอาไง สีขาวเบิดพี่น้อง นี่แหละเดี๋ยวเปิดไฟเรามึงพี่น้อง นี่พี่น้อง ฮะ อะไร เออเปิดเปิดอยู่ นี่แหละ
เดินไฟพร้อมห้าพัน
เออ
เปิดรถน้อยน้ำมันลึก
เออเริ่มแล้ว
นี่ฟัง
เออ เปิดไฟพี่น้อง ก็ห้องเราห้องละห้าพันนั่นบอกเออ
วะ
ห้องละห้าพัน
เดินไฟพร้อมเนี่ยนี่ทาสีเดินไฟห้าพัน
เออ เออเดินไฟ เบิดเบิดสุดเลยน้องเนี่ยทาสีพร้อมเดินไฟเซอร์บัว เห็ดฟ้าพร้อมห้าพันพี่น้องห้อง ห้าพันห้องละห้าพันพี่น้อง พิจารณาเบ้างพี่น้องคือคือแพง มีบัว ยิงบัวให้ ยิงบัวให้พร้อมเดินไฟให้พร้อมทาสีให้พร้อมพี่น้อง เข้าอยู่ใดพี่น้อง ห้าพัน นี่แหละ
ราคากันเองราคาทั้งห้า
ราคาก็ สั่งบ้านๆเฮานะพี่น้องเฮ็ดงานบ้านๆเฮาละ งบน้อยแต่ งบน้อย ก็เฮ็ดให้ได้พี่น้อง นี่แหละงบน้อยนี่แหละพี่น้องนี่แหละ ขอให้ซื้ออุปกรณ์มาให้เฮ็ดนะพี่น้อง ค่าแรงนี่พี่น้องบ่เพิ่นค่าแรง ค่าแรง ซื้อซื้ออุปกรณ์มาก็สิเฮ็ดให้แบบนี้แหละพี่น้อง ทาสีทาหยังให้พร้อมเขาอยู่เลยพี่น้อง แต่งไฟให้ ครบพี่น้องบัวก็เป็นบัวพลาสติกพี่น้อง บัวพลาสติก นี่แหละ แต่ว่าเพิ่นบ่ใช้บัวล้างพี่น้อง ปกติก็จะมีบัวล้างพี่น้อง บัวล้าง นั่นแหละพี่น้องไปเบิ่งห้องทีอันนี้ครับพุ่นน่ะ มีหลุมเบิดสู่ห้องพี่น้องยิงหลุมเฮาเบิดสู่ห้อง อืม นี่น้องยังเอ จะเป็นช้างเอมาเข้าอีกตั้งห้าพี่น้องบ้านติดเอ นี่แหละพี่น้องห้องก็ได้ฝาหลุมบานๆเอาเลยพี่น้องเฮ็ดแบบ งานบ้านนอกมันนี่แหละพี่น้องนี่แหละ นี่แหละงานบ้านนอกฝาหลุมพี่น้อง ทีมงานกับทีมงานนี่แหละพี่น้อง เดินไฟ มี เดินไฟ เห็ดฟ้าหลุมยิงบัวทาสีพี่น้อง ค่าแรงห้าพันพี่น้องห้องมันสี่เมตรคูณสี่เมตรนี่พี่น้อง ค่าแรง เก็บงานในบ้านห้องเลยพี่น้องบ้านๆห้องเราเก็บแบบบ้านๆเนี่ยนะพี่น้อง ก็เปิดไฟให้พี่น้องเบิ่งเลยก็ ที่ชมได้เลยพี่น้อง นี่แหละ
เดี๋ยวได้โก้มาขึ้นแล้วมึงโจ้ดิ
นี่แหละ สมเบิ้งพี่น้อง ราคาก็บ่แพงพี่น้องพอเฮ็ดอยู่ได้พี่น้อง ค่าแรง มันบาน นี่แหละ ก็ นี่แหละพี่น้องมีสามห้องพี่น้อง สามห้อง อันนี้จะเป็นห้องโถงพี่น้องห้องโถง ห้องโถง แต่ว่า อันนี้ก็จะได้ตีฟ้าเบิดเลยพี่น้องนะมีห้อง ตีฟ้า ก็ทันได้เฮ็ดขึ้นมาแล้วพี่น้อง ถ้ารีวิวให้พี่น้องเบิ่งเบิ่งสักก่อนว่า งานฟ้าเป็นยังเดินราคาครับนี่ พิจารณาเบิ่งพี่น้อง ตีฟ้า ค่าแรง คลิปนี้ก็ นี่แหละพี่น้อง ห้องโถงนี่พี่น้อง ห้องโถงกับกว้างสี่เมตรเนาะพี่น้องยาวก็ ก็น่าจะสิบสิบกว่าเมตรนี่แหละพี่น้องบ่ได้ทำเจ้าของบ้านเพิ่นพี่น้องแต่ว่าก็กว้างอยู่พี่น้อง คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ